วันนี้เราอยู่ในแบบที่มีชื่อว่าอะไรจี
อ่ามาเจอที่ชิป
เอา Wonder Free Ship ใช่ปะ
อ่ะ dusty trip
Justice
แม่มึงอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย กูเอา เอา เอาล้อไม่ได้จี เอาล้อเข้าไปไม่ได้จี
ใครแคร์อะไรอ่ะ
จีมันขาดล้ออีกอันนึงไงจี
ใครแคร์มึงอ่ะไอ้เหี้ย
นี่มันใหญ่กว่าล้อรถธรรมดาไอ้จีกูทำไงดีวะ
เอาล้อรถใหญ่ไป
อ๋อเนี่ยกูเจอล้อรถละ ในที่สุดเราก็จะประกอบรถแล้วเราจะหนีออกจากบ้านไอจี
ยังหาล้อไม่เจอโคตรโง่เลยเหี้ยหาล้อไม่เจอ
จีกูจะหนีออกไปจากบ้านมึงละแล้วมึงก็ไม่สามารถเจอกูได้อีกชีวิตนี้
กูเจอมึงได้ดิโง่
โอ้ยแล้วมันเข้าไงเนี่ยมึงเข้าไปดิมึงยัดเข้าไปยัดเข้าไปดิเฮียยัดเข้าไปสัตว์มึงยัดดิเฮียไอ้ควายยัดดิโง่
อ่า มึงโง่ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ยักษ์มึงโคตรโง่เลย
ไอ้จี
มึงโง่ไอ้เหี้ย
มึงกลายเป็นแบล็คชิชชูไอ้เหี้ย เฮ้ยมันใส่ไม่ได้ไอ้จีมันใส่ไม่ได้ จีขอร้อง กูแย่งเลย <laughs> คุณ
เป็นไงไอ้เหี้ยเออมันเป็นไง
ทิชชูแบล็ค เราต้องเราต้องตามล่าซอมบี้ดิ
ตำราหาป้องอ่ะ
เพื่อเพื่อความสนุกไง
ตำราหาป้องจริงอ่ะ
กูไม่ได้ตามล่าพ่อตัวเองไอ้เหี้ย เย้เอ้ย เราเดินทางต้องให้ครบหนึ่งแสนกิโลเว้ย
แม่
<laughs> นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยไอ้จี เอ้ย อะไรเนี่ยเอ้ย เฮียอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยวู้ ว้าววู้
เปิดเหี้ยอะไร
เฮ้ยจีทำไมทำไมรถมันเริ่มช้าเรื่อยๆวะไอ้เหี้ย
ช้าพ่อ อ่ะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูโทรหาพ่อหน่อยนึงเหรอครับพ่อ
ไม่ช้า
เราต้อง
โชว์ความไฟ
เราต้องกดเอาปืนเว้ยต้องเอาปืนเหี้ยหนึ่งร้อยเหี้ยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเอาเอา
เจอบ้านนี่อย่าบ้าน
ทิ้งกู
เข้าบ้านไม่ได้
ทำไมอ่ะ อุ้ยเหี้ย
มึงดักตรงนี้ดักมึงดักไปดักดัก
โอ้โห กูขอล้อฟาดหน้ามันได้ไหมกูมาละ
เด็กกันมึงไปหยิบของไปหยิบของเร็วๆ
ของไหนวะ
ไอ้เหี้ยคนโง่ไม่ใช่ตรงนั้นนะจ๊ะ
ไอ้ยี่ยยี่ เหี้ย หน้าเหมือนแมวเลย
โอเคไปไปกันโอเคไปไปกันต่อ
ไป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 กันเหรอ
อายะ มา